วันนี้วันที่ มกราคม 2566 ครับ อลังการน้ำครับนี่ สุดยอดครับวันที่ 24 มกราคม 2566 ครับป.6 ครับ รับประกันคุณภาพครับ เป็นไงเจ้าภาพ ถูกใจไหมน้ำอ่ะ เจ้าภาพบอกถูกใจครับ รูน้ำยักษ์เหมือนเดิมครับ โดยช่างดอนนครสวรรค์ครับ นี่ฮะ ไม่มีพลาดครับเรื่องรูน้ำยักษ์ <laughs> สบายสบายครับ ไม่ให้พลาดเรื่องรูน้ำยักษ์ครับเนี่ย เดี๋ยวเอ้ย ช่วยเก็บสายหน่อย บอก เก็บสายได้ <laughs> ไม่เอาแล้วครับ น้ำเยอะแยะแล้ว สุดยอดน้ำอะ โอ้โห น้ำครับ รูน้ำยักษ์เหมือนเดิมครับ